ให้กินนั่น สามจอกนี่ผู้หญิงแก้ชินบ่ทันว่ะ
บ่
บ่ได้ขี้คุยคือจานก้อนนะว่ะ
อ๋อ
แก้สิบ่ทันปวดเหี่ยวได้
เฮานี่มอบ่อยว่ะ
หาโมแม่นบ่หมอบอยนี่
เว้านั่นเฮานี่มอบ่อยว่ะ
บ่แม่นบ่ข่อยนี่
จักแล้วเฮาบ่จื้อนะเนาะเฮามาเบิ่งนั่น
อ่าน ข่อยยันคนละคนซั่น
ว่านี่นะ และจานก้อนนะว่าเก่งมีหมาน้อยเป็นยังบ่ใช่ไปเอาเมียน่ะ
แม่นแม่น
กับมีหมาน้อยเฮาบ่ได้ว่ามีหมาน้อยใช่ไปเอาเมีย
คือข่อยบ่ได้เว้าหยังนะ
เฮานะว่าเฮามีว่านั่น
แม่นแม่นก็ประตู
ขัดเชิงน่ะเอามามือตัวก็ว่าตัวมาแก้วนะใช่ไหม
เมียบ่เอาแล้ว
ประตูก่อนเปิดใจบ่ตอนนี้
มันบ่มาเมียนั่นแล้วโลดคือกันกับแม่มอมเว้านะหั่น
เปิดใจ คือเปิดใจ
พอตู้ก้อนเปิดใจแล้วบาดนี้
บ้านนี่นะ
ใครสนใจแล้วทักมาได้ตลอด24ชั่วโมง
ปิดอันนั้นกัน
เว้าว่า
อย่าเว้าชนอย่าเว้าชนพ่อเฒ่าให้พ่อเฒ่าเว้า
ในนั้นแน่นี่กับข่อยนะเอาโลดว่าข่อยนะข่อยบ่แม่นว่านั่น พ่อเฒ่าน่ะพ้องเจ้าฮอดแข็งแล้วบัดนี้ช่องพ้องโลด
ปิดเน็ตกัน
ข่อยเบิ่งแล้วข่อยเห็นแล้วนายครูหมอนี่ก็พูดไปแจ้งรายการอยู่เมือง
เออ
นี่ข่อยว่าถือบายบายไปนี่เป็นนั้นมันว่าไหนข่อยบอกเบิดแหละ ผู้นี้เว่ากับข่อยฮะ พ่อเฒ่าเจ้าจังชัดจังชีว่าเอามาโลด
พี่น้อง
อันเจ้าภาพพ่อเฒ่าข่อยพ้องให้เด้อว่ะเจ้าบ่ได้บ่เงินชาวลาน
ด้วย แม่
ว้าย บ่เราลิ้นเด้อข่อย
โดย ให้คืนมาพ้องแน่เนาะ
คันว่าลูกเมียน่ะมาคักข่อยแหละข่อยเว้านั่นอุ้มลูกบลุบไปเลยคันว่าในนี้นั่น เนาะคันว่าเอาใหม่แล้วก็เอาไหมข่อยก็บ่ได้ให้ข่อยนั่นยาแล้วกับเจ้านั่นข่อย เลิกกันเลยเด้อเจ้าอยากได้ไผก็เอาก็เว้าที่นี่ลูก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 ลงเพื่อนไปโอ้ย
เอาสมมติว่าผู้สาวมาให้พ่อเฒ่าไปคอนี่ เจ้าแต่งได้สูงชุดราคาเท่าไหร่ตอนนี้
ก็บ่หลายแล้ว
เจ้าให้ผู้สาวได้
กะว่า
สูงสุดเลย
มุงชาวล้านเนาะ
20 ล้าน
ชาวล้านแหละทอดครึ่งค่าข่อยเอา ทอด 10 ล้าน
มา
20 ล้าน
คาด10 ล้าน งัวสองโตแม่นบ่เมีย ตัวหนึ่งเมียตัวหนึ่งอันบนค่อยคอนี่บ่แม่นธรรมดาถามพี่น้องเนี่ยแม่ผูกลูกขาเอาไปพร้อมกันโลด
เอาไปพร้อมกันเลย
ค่อยลูกนั่นลูกสาวนั่นผู้นั้นก็เอางัวไปเก่าอีกตัวหนึ่งจะได้มานำกัน
อ๋อโดย
ค่อยก็เอา
คือเห็นในคลิปว่าเอาแม่เอาหยังจูงฉะนั้นปันพื้นเฮ็ดหยังซะนะ
เอาไปฆ่ากินในเฮือนมันแล้ว
อันนั้นได เอาแล้วจน
กินแล้วแบ่นะค่อยไปกินพ่อคำแบ่ตัวนั้นน่ะ
ได้ฆ่าล้มตายแล้ว
โอ้ยเดี๋ยว้เขา
โอ ย เนาะ
ห่อกองกระพูนอยู่ได้เจเฮือนเขานั่น เขาชิถามมาย่อคนไปในเฮือนน่ะ บัดคอบ่ได้แล้วเขาส่งเงินขดองส่งคำคอยมาแล้วเขาก็ชบเกิดผู้บับคอยลงแล้วเกือบชิเหยียบหัวกันลงในเฮือนนั่น
อืม
ข้าวแห้ง
พระจากเมื่อนั่น
ป้าโถเนาะ
ก็เชื่อ ฮอดเขาบอกกินกินเตือนน้องเขานะ
เขาเกรงใจเจ้าซื้อตอนที่นั่นเนาะ
พ่อบ้านนั่นเขาว่าโอ้ยเสียเปรียบเขานะ
พอเจ้าลงมาบัด หลังนี้จะแซ่ปุ๊บลักอายบ่เนาะ
บ่เคยจักเถื่อเขา
โอ
เฮ็ดแนว้นี้ก็เฮ็ดเนาะ
เดี๋ยวนี้ก็เป็น
คันแบบว่าตรงๆก็คือชาวพี่บ้าเจ้าเว้ากินนี่เนาะ
เขาเฮ็ดได้ให้เขาเฮ็ดเอาโลด
แม่นคันบอกตรงๆมายังใครอยู่เนาะ
จนนั่นเท่านั้น
อ่า
เมื่อแล้วก็บ่แม่นเนาะ
อันนี้จนได้มอบเงินมอบหยัง
เขาหลังเมื่อนั้นหลังคอยเต็มเฮือนอีกเฮือนบักชัยน่ะ
ยืนเงินยืนคำ
บ่ได้เฮ็ดแบบนี้
เป็นจังไดพ่อเฒ่า
อันนี้จนได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
แม่น
ก็บ่
ล่ะ
จนได้
เคยเห็นจักเถื่อเขาว่าแต่คนมาขอในบ้านนี่บ่เคยว่านี่จักเถื่อ
ยืนเงินยืนคำเนาะ
โดย
อันนี้มันเหลือโพดแล้วเขา มาไล่บ่ไล่มึงรู้อ่ะเขาไล่มันไล่ไปเลยตกเท่าใดเบิดทั้งหมด คนนี้ตกอยู่ใน250 ล้าน
บัดโถ
ยังบ่ได้ไล่เขาได้ยาสูบเขาแพ้แม่นบ่มันเป็นอัน
แม่น
เอ้ามักพริกเกลือเฮือดังแป้งนอกไปนอนยังบ่ได้ไล่เขาได้เขาให้ชื่อเบิดโลด
มื้อนั้นน่ะพ่อเฒ่าความสิ้นเปลืองที่เจ้าไปมื้อนั้นน่ะเสียเท่าใด
แปลว่าในคืนนั้นน่ะพอดีเสีย5,800,000โลด
แม่น 5,800,000 กีบ แล้วเจ้าได้คืนหรือบ่
เอ้าว่าสิได้ยังมันตกเขาตกพอบ้านน่ะ
มันหมดเลยเนาะ
เอาแล้ว
3,320,000
มันหมดแล้ว
เด้อนี่ตกพอบ้านนี่3,320,000ตกขะแบ่นี่1,500,000นั่นนี่
ด้วย
ไล่มามึงไล่ไปนั่นนี่
ลายเติบแล้ว
แน่เหล้านั่นเด้เบียร์เด้บัดนี้มักพริกเกลือแป้งนัวอีกได้ชื่อแบรนด์เขามื้อนั้น
แม่นแม่น
เสียไปดีดอก
บัดนี้เขาไล่เบิ่งมื้อนั้นชุบไปนั่นไล่เบิ่งด้วยอันนั้นเท่านั้นอันนั้นเท่านั้น พอดี5,800,000
อ๋อ
เสียทิมละล่าเลยแหละเขาเอาให้หมาแหละนั่น
ทิมละล่าบ่ได้หยัง
โอ
ได้แต่กินแบ้นะ
้ แม่ก็บ่ได้กินซ้ำเนาะ
คำหนึ่งก็ไม่ได้กินแล้วคนไปนานไม่ได้กินจักคน
เอาแล้วบาดนี้
พอเท่าหมอใช้หมอใช้หมอเที่ยวมัน
ค่าเสียเวลาไปบ่ได้ไล่ กับค่าเสียความรู้สึก
น้ำเมืองน้ำมันเจ้าเติม
หลาย
แม่นบ่
เอาแล้วก็ บดชวนนั่นแหละ
เอาแล้วบาด
วัดจุอันจุแนวเลยบ่พ่อเฒ่า
ฮู้จักชื่อบ่ผู้สาวชื่อแนวใด
แล้ว
ชาวมีชาวมี
สาวเม
ชาวมี
สาวมี
มีมี
โอ
ชลีมอมี
แต่อีม้อมี เอ้าพ่อเฒ่าได้คุยกันอยู่ว่าก่อนสิขึ้นน่ะได้เว้ากับเพิ่นอยู่ว่าผู้สาวน่ะ
โทรมาทำบิดนะบักชัย
อ่า วิทย์บ่
อัน บอกบักชัยมานอนในเฮือนน่ะหลานนะ
โดย
ใช่มีบ่ผู้ชาวบ้านนี่เอามีพี่ชังหมอหนึ่งหมอเชี่ยวมันนะเอาหลานข่อยนี่
เอ้อ
หลานข่อยสองคน ผู้หนึ่งก็อายุจำนั้นจะนี่นะ
โดย
บ้านนี่นะ เว่ากันไป บ้านนั้นละมันบ่เป็นนั่น ไปฮอดแล้วผู้ชาวว่ายังน้อย ยังน้อยละยา
มันบ่เป็นดังคิดเนาะ
เขาว่ายังน้อยเขาบ่จักแล้วเขาบ่เอาเขา ไปแล้วเขาตีราคาในนั้น
อ๋อ โดย
บัดนี้อีนี้อีบัดอีไปหา นี่ อีไปหานี่ที่ไหน
อ่า
ไปแล้วโทรเนาะหมอชัยโทรมาเนี่ยผู้เจ้าเว้านำแม่ เดี๋ยวเว้านำ เจ้าอยู่ในไสเจ้าบ่ค่อยเอา เว้าดีหรือว่าเว้าดีมาโลด
โดย
มื้อใหม่มาบัดนี้มื้อเฮือนเนาะ
โดย
มื้อเฮือนแล้วเฮาโทรใช้อีกบัดนี้เดี๋ยวนี้ข้อยสิไปหาเจ้ามื้อชีคำ มื้อออกมาชีคำแล้วข้อยสิไป มาโลด ตอนนี้แล้วบ่ทันฮอดชีคำนี่ออกมาคำหนึ่งเฮาแล้วไป
ไปก่อนไปก่อนนัดอีก
ไปแล้ว เฮาฮอดพนมพรเนาะผู้ชาวโทรมาบัดนี้ มื้อชีคำเจ้าสิมาอีหลีบ่เอาบ่ได้บ่ฮอดมื้อชีคำแล้วข่อย
บ่แม่นเด็กน้อยเว้ากันเนาะ
ไปแล้วนี่นะข่อยฮอด พนมพรแล้ว
แรกว่า
ฮอดทันแล้วก็ มันหมดบ่
ไปก็ไปคนเดียวรถทิดอองแล่นตามหลังบ่ตู้
ข่อยฮอดบ่เฮิง
โห
ทิดอ่อนว่าเจ้าไปแล้วบ่ไปแล้วทำไมคนไปผู้เดียวบ่ฮอดข่อยบ่ไป
ญาติไป
ข่อยฮอดทางยากข่อยกลับมาแล้ว
รถตกขี้ตม
มันขาดเสียเงิน
ขนาดเจ้า น้ำแกงก็ลุยเนาะ ทางความมันยากเบิ่งที่
ขาดเสียเงินข่อย บัดนี้ล่ะ พี่น้องไปฮอดแล้ว เลี้ยวรู้แล้วบัดนี้พวกไปฮอดนั่น บ้าน นั่น ฮอดนาแค่โนนยางฮอดนาแค่แล้วเที่ยวพนมยาง
อ่า
ตัดลงพุ่นแล้วบัดนี้ โอ้ไกลขนาดใด
ก็
ขนาดแต่บ้านไปนี่มีอยู่วาง300หลัก รถ
แล้วยังบ่ได้จ้อยเนาะ
จังว่าไปแล้วไปฮอดแล้วก็ มาแลกมาไปแล้วแหละบัดนี้3 4 5 คนไปแล้วพ่อเฒ่าหมอชัยแน่เที่ยวมาแน่บักหมอชัยแน่กับทิดอ้องแน่ก็ไปก็
เอาแล้วว่า
นั่งคือเจ้าก็ค่อยแล้วกับผู้สาวนั่นค่อยได้ เดี๋ยวนี้ค่อยมาถามเจ้า
อ่านั่ง อ่า
ค่อยมาถามเจ้าแหละ เจ้าสิเอาบ่
ด้วย
เอานั่นแหละ
อืม แล้วเพิ่นตอบมาได้บัดนี้
แล้วก็เว้าบัดนี้เอาว่า ตอบได้เลยว่าเอานั่นแหละว่า หลายปานใดก็เว้ากันไป
อ๋อก็คือมาเฮ็ดกับกันแท้พอเฒ่า
เดี๋ยวนี้นะค่อยเงินค่อยน่ะบ่พอเด้อ คำค่อยก็บ่พอ และถ้าว่าเดี๋ยวนี้นะเขาค่อยสิเข้าก้อนนี่2สลึงนี่กับ คำ2สลึงกับเงิน10ล้าน
อ่า
และชาวล้านเด้กับคำบาทหนึ่ง
โดย
กระดอง และคือเบียร์คือเหล้าคืออัน ชั่วหน่อยยังบ่ทันได้เขา
เมี ยบ่ได้ให้บ่ก็ว่าคือว่าท่านน่ะว่าป้าท่านน่ะป้ากัน ท่านได้จีบใบยาห้างบ่เจ้าน่ะ
วัดที่ยังของมันหนีจะเฮา
เราอยากให้มาให้อยู่ว่าง่ายกัน
เฮาจะให้มันมาให้อยู่
อ๋อ
นั่นแหละ <laughs>
ยันว่าเขาเมื่อหาพ่อหาแม่เขาชื่อ
โอ้ เจ้า ก็เพื่อหาพ่อกับ คันเดียวนี้ค่อยบ่ได้ป้าเจ้าเด้อค่อยมายามมีพ่อค่อยมายามมีแม่ยังใครแล้วบ่นี่ ไปลี่อยู่บนอื่นพุ่นเอาผัวอยู่บนอื่นพุ่นฮอดบ่ให้รู้จักจักค่อยเห็นแล้ว
เอาแล้วบาดเนาะ
แล้ว
สิเว้าไปนั่น
ไปม่วนไปมันอยู่หม้องอื่นพุ่นเนาะ บัดบ่บอกว่าทางนี้ครับมิตรมินกินชะม้อยเฮ็ด
เออ
ຄືຫອຍໄຂ່ນີ້
ไปอันข่อยเอาเมียแล้ว
ໃຈຂາດເລີຍທາງນີ້ນະ
ໃຫ້ມັນມາຢູ່
ມາໃຫ້ເຈົ້ານະເນາະ.
ເອີ ເອົາໃຫ້ ເພາະມັນ
ໂຫດອີ່ຫຼີ ພໍ່ເຖົ້າ.
ຢ້ານບໍ່ໄດ້ຢູ່ ລົງເຮືອນຂ້ອຍຮອດ 2 ບາດ.
ໜັກ.
ເຈົ້າຊິເຮັດຫຍັງນະພໍ່ເຖົ້າ?
ໂຍ ຈັກມັນຫຍັງແລ້ວ.
ແກຖືກແລ້ວ ຄັງມາຫຼາຍມື້ແລ້ວ.
ໃຫຍ່
ໂອ້ຍ
ປານນັ້ນພໍ່ເຖົ້າຊິມາເວົ້າມາໂລດ.
ເອົ້າ
ຂ້ອຍບໍ່ຮ້າຍດອກ ໄປນຳມາ ຂ້ອຍໃຫ້ຂ້ອຍໄປ ຂ້ອຍບໍ່ໄປ ຈັ່ງໃດຂ້ອຍກໍບໍ່ໄປເດັດຂາດ. ບໍ່ແມ່ນຂ້ອຍຊິສົ່ງເມຍນີ້ ຂໍ້ຄວາມນີ້ໄປສືບລົດນີ້ ບ້ານນີ້ ເຫັນຂ້ອຍອັນ ເມຍຂ້ອຍຂຶ້ນລົດເປັນເຊົ້າ.
ເນາະ ພໍ່ເຖົ້າ ຈັ່ງໃດກໍຢາກໃຫ້ມາໃຫ້ຢູ່ເນາະ.
ເອົາແລ້ວ
ເອົາ ໂອເຄ ຈັ່ງໃດກໍເນາະ
ໃຫ້ມາໃຫ້ແລ້ວ ຂ້ອຍບໍ່
ມີແຕ່ຫາເອົາໃໝ່ເນາະຕູ້ເນາະ.
ເອົາແລ້ວ ເອົາໃໝ່ແລ້ວ.
ຢູ່ຄົນດຽວກໍບໍ່ຄັກແລ້ວເວົ້າ.
ຫາເອົາໃໝ່ຢ່າງດຽວ.
ຄົນເຊົ້ານີ້ຈະໄປເທົ່າໃດກໍດີ.
ທິດອອງເອີຍ
ຊິເມືອແລ້ວພໍ່ຕູ້.
ບໍ່ ຊິແລ່ນເຂົ້າໄປພຸ້ນ ແລ່ນເຂົ້າໄປຕະຫຼາດ ໄປເຮືອນ.
ອໍ
ຝົນຕົກຢູ່ໄດ້ຕູ້ເອີຍ.
ໃຊ່ພໍ່ຕູ້ວ່າ ຜູ້ໃດເວົ້າພໍ່ຕູ້ນະມື້ນັ້ນນະ? ໃຜໂທມາບອກພໍ່ຕູ້ນະ?
ຮະ?
ວ່າບ່າວຈ່ອຍເວົ້າ ອະໄລສັງນະ ບ່າວບອຍເວົ້າຫັ້ນນະ ຜູ້ໃດບອກ?
ບອກນະໃສ?
ເອົ້າ ວ່າໂທມາດ່າພໍ່ຕູ້ແມ່ນບໍ່?
ອັນທີ່ວ່າພໍ່ຕູ້ວ່າ ເວົ້າພໍ່ຕູ້ວ່າມີບ້ານໝານ້ອຍນັ້ນນະ.
ເອົ້າ ໝໍບອຍ ຊື່ມັນໝໍບອຍ. ເອີ
ເຂົາໂທໄປຫາເຈົ້າບໍ່?
ບ້ານໃດຕູ້?
ຮະ?
ບອຍບ້ານໃດ?
ມັນບໍ່ບອກບ້ານ.
ໃຜພໍ່ຕູ້ນະ?
ບໍ່ແມ່ນບໍ່ຜູ້ນີ້?
ມັນຊື່ຄືກັນ
ຊື່ຄືກັນບໍ່? ຂ້ອຍກໍຊື່ບອຍຄືກັນ.
ຊື່ບອຍ ໂຕຢູ່ບ້ານໃດ? ບ້ານໂຄກ.
ແມ່ນ.
ບໍ່ແມ່ນບໍ່ ໂຕເວົ້າ ມີຜູ້ໜຶ່ງນັ່ງຢູ່ໃນເຕົາໄຟ.
ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ໄປຖ່າຍເຈົ້ານະ.
ນັ່ງຢູ່ເຕົາໄຟແຫຼະ. ອັນໝໍບອຍນັ້ນ ນີ້ ອັນແກ້ວ ແກ້ວນ້ຳຢາອັນນັ້ນ.
ໂອ້
ເຮົາຊິເວົ້າສູ່ຟັງ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໝໍບອຍນັ່ງຢູ່ນີ້ ໝໍນັ້ນນັ່ງໄຟວ່ານັ້ນ.
ຂ້ອຍຄືບໍ່ໄດ້ໄປຖ່າຍເຈົ້ານະມື້ນັ້ນ.
ແກ້ວຢາໝໍນີ້ບໍ່ແມ່ນຂອງໝໍບອຍ.
ບໍ່ແມ່ນເດ້.
ເອີ ບໍ່ແມ່ນຂອງໝໍບອຍ ໝໍບອຍນັ້ນເປັນຜູ້ຍົກຂຶ້ນ. ນີ້ ຢາອັນນີ້ນັ້ນ ອັນໃຫ້ກິນນັ້ນ ສາມຈອກນີ້ ຜູ້ຍິງແກ້ສິ້ນບໍ່ທັນວ່າ.
ບໍ່
ບໍ່ໄດ້ຂີ້ຄຸຍຄືຈານກ້ອນນະວ່າ.
ໂອ້
ເຮົານີ້ໝໍບອຍວ່າ. ເວົ້ານະ ເຮົານີ້ໝໍບອຍ.
ບໍ່ແມ່ນ ແມ່ນບໍ່ຂ້ອຍນີ້?
ຈັກແລ້ວ ເຮົາບໍ່ຈື່ນະ.
ຂ້ອຍຢ້ານຄົນລະຄົນຊັ້ນ.
ແລະຈານກ້ອນນະວ່າເກັ່ງມີໝານ້ອຍ ເປັນຫຍັງບໍ່ໃຊ້ໄປເອົາເມຍນະ?
ແມ່ນໆ.
ກັບມີໝານ້ອຍ ເຮົາບໍ່ໄດ້ເວົ້າວ່າມີໝານ້ອຍໃຊ້ໄປເອົາເມຍ.
ຄືຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເວົ້າຫຍັງນະ.
ເຮົາມີວ່ານັ້ນ.
ແມ່ນໆ.
ຂັດເຊີງນະ ເອົາມາມືໂຕກະວ່າໂຕມາ ມາແກ້ວໃນໃສນີ້ ເຮົາຊິໃຫ້ໂຕຈົກ ໂຕດຶງອອກໄດ້ ເອົາໂລດ ເງິນເຮົາຢູ່ໃນກະເປົານະ.
ເລື່ອງນີ້ນະ.
ເອົາແມ່ ເອົາແມ່ ຄຳວ່າໂຕນັ້ນ ໂຕ
ຂ້ອຍເວົ້າເຫິງບໍ່ໄດ້ ຂ້ອຍຍັງບໍ່ໄດ້ໄປຖ່າຍ
ບໍ່ ຮັບປ້າໄດ້ບໍ່?
ໄດ້.
ເອີ ຕາມກໍໂຕຮັບປ້າ ເອົາ ເຈົ້າ ບໍ່ໄດ້ເວົ້າ.
ຖ້າຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເວົ້າເດ້ຊະ.
ເອີ
ຖ້າຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເວົ້າ
ເຮົາຈະວ່າໃຫ້ໝໍບອຍນະມາ ເຮົາຈະໃຫ້ຈົກແກ້ວ ເຮົາບໍ່ເອົາ.
ຖ້າຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເວົ້ານີ້ ພໍ່ຕູ້ຮັບແມ່ນບໍ່ລະ? ເອີ
ເຮົາຊິເວົ້າແນວນີ້
ວ່າຂ້ອຍໂທໄປດ່າ ຂ້ອຍໂທໄປບໍ່ລະ? ອ້າວ ຂ້ອຍຖາມ ຂ້ອຍຍັງບໍ່ໄດ້ເຜັດເຈົ້າ.
ວ່າເຮົາບໍ່ຈັກ.
ຫັ້ນ ໃຜເປັນຄົນເວົ້າເຈົ້າອະ?
ໃຜເປັນຄົນເວົ້າເຈົ້າວ່າໂທໄປ ຄືຂ້ອຍນະບໍ່ໄດ້ເຄີຍໂທ.
ເຮົາລະໃຫ້ໝໍບອຍນັ້ນຈັກຄົນໃຊ່ເນາະ ມັນບອກ
ເຈົ້າຄົນລະຄົນແລ້ວຊັ້ນ.
ເພິ່ນຜູ້ນີ້ກໍຊື່ບອຍຄືກັນ.
ຊື່ມັນຫຼາຍຊື່ເດ້ພໍ່ຕູ້.
ໝໍນັ້ນນັ່ງຢູ່ ເຮົາລະເຊີນໝໍບອຍນະມາແລ້ວ ເຮົາຊິເອົາສົບໃຫ້ມັນເມືອດຶງເທັງພໍ່ເທັງແມ່ ມັນດຶງອອກແຕ່ກອງແກ້ວນະ ເຮົາຊິຂັດເຊີງ.
ແມ່ນ ແມ່ນ ແມ່ນ.
ເຮົາລົດວືຄືລົດມື້ນັ້ນ ປະ ຂະດອງຄົນມັນບໍ່ຮອດ 200 ລ້ານໄດ້ຫວາ ນາກູນີ້ເຂົາໃຫ້ 3 ລ້ານບາດແລ້ວ.
ໂອ້
ກູຊິຂາຍໄປຖ້າບັກອັນນີ້ເບິ່ງວ່າ ມັນຫຶນໄດ້ເນາະຄົນ.
ແມ່ນ.
ເດືອດແຮງ.
ແຕ່ວ່າບໍ່ແມ່ນຂ້ອຍແລ້ວວ່າ ເຈົ້າກໍຈຳໄດ້ຢູ່ບໍ່ລະ?
ອັນນັ້ນເທົ່າໃດ
ຈຳໄດ້ບໍ່ລະ? ແມ່ນບໍ່ລະ ຂ້ອຍທີ່ວ່າໄປ
ຈຳບໍ່ໄດ້ ຈຳໜ້າໄດ້ນະ ຄືກັນກັບອີອັນນັ້ນ ອັນອີເນາະ ທີ່
ຄືຂ້ອຍ
ນັ້ນເຮົາອັດເມຍເຮົາມ້ຽນ ອັດບ່ອນມັນມ້ຽນ ປານນັ້ນຜູ້ເຖົ້າຮູ້ຈັກບໍ່? ຄັນຮູ້ຈັກ ກູບໍ່ໃຫ້ມັນແຈ້ງ ກູໄປຮອດແລ້ວມື້ນັ້ນ.
ອໍ ຢູ່ໃກ້ໆ
ກັບອັນບ່ອນມັນຢູ່ນັ້ນ
ຢູ່ໃກ້ໆ ມັນນະ
ແຕ່ວ່າໄປຖ່າຍໃນເຮືອນໃຜ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໄປເຮືອນໃຜເຈົ້າຈັກເທື່ອ.
ບໍ່ ບໍ່ແມ່ນເຮືອນໃຜ.
ເຮືອນໃດຊັ້ນ?
ອັນບ່ອນເບົາບອຍກັບວ່າອັນນັ້ນຢູ່ເຍືອງເກົາແກ້ວເຮົາ ມັນຢູ່ບ່ອນອື່ນ.
ຈັກແລ້ວ ເຍືອງເກົາແກ້ວ ບໍ່ຈັກແລ້ວອັນນັ້ນ.
ໃນໂທລະສັບເຮົານີ້.
ເຈົ້າຈື່ບໍ່ໜ້າອາຈານບອຍ ຄັນເຫັນນະ ຄັນເຫັນໜ້າຈື່ບໍ່?
ບໍ່ ກໍຊິບໍ່ຈື່ ໝໍນັ້ນນັ້ນ ຄົນຈຳດຳດອກໝໍ.
ຈື່ໜ້າກໍຈື່ງອນ
ຫົວຍ່າມໆ ໃຊ່ເດີ ນີ້ວ່າມາໃສ່ເຮົາວັນນີ້ ໝໍນັ້ນຢູ່ໃນກອງໄຟ ໝໍນັ້ນນະ ນັ່ງໄຟຢູ່ນີ້.
ບໍ່ຈັກແລ້ວຊັ້ນ.
ເພິ່ນໂທມາທາງເບີພໍ່ຕູ້ ຫຼືທາງເຟສນະ ເພິ່ນໂທມາ?
ເຟສ ແປວ່າ
ໃຊ້ເຟສນະ.
ເອົາເຟສມາເບິ່ງ.
ໂທລະສັບນີ້ນະ ເຮົາ
ໄລ່ຍັງບໍ່ໄດ້ລົບອອກຕອນນີ້ນະ.
ຈານບອຍມາເບິ່ງ.
ບັດນີ້ລະເຮົາໄລ່ໄປນີ້ແມ່ນບໍ່? ເຮົາໄລ່ໄປແລ້ວ
ໃຊ້ເຟສ ໃຊ້ເຟສເຂົານະ.
ເອົ້າ ມັນບໍ່ຈັກແລ້ວນີ້ນະ.
ຕ້ອງເບິ່ງໂຕທີ່ໂທເຂົ້າມາ.
ເອີ ຕ້ອງເບິ່ງໂຕທີ່ໂທເຂົ້າມາເດ້ ພໍ່ຕູ້ຈັ່ງຊິຮູ້ຈັກ.
ແລ້ວເວົ້ານະ ໂອ້
ຍັງຫາບອຍຢູ່.
ເວົ້າແບບໃດນີ້ເຮົາ
ແມ່ນ
ເວົ້າແບບທ້າທາຍກູແລ້ວ.
ເພາະວ່າຊື່ມັນຫຼາຍຊື່ມັນຄືກັນນະນະ ພໍ່ຕູ້ ເຮົາກໍບໍ່ຈັກນະ.
ແລ້ວກໍໃສ່ຮ້າຍພໍ່ຕູ້.
ແມ່ນ.
ຄົນບ້ານໂຄກ.
ແມ່ນ.
ວ່າ
ບ້ານໂຄກກະມັນຫຼາຍ ບ້ານໂຄກກະມີເດ້ເຮີ້ຍ ໂຄກໃດນີ້ມັນຕ້ອງຮູ້ຈັກໂຄກນຳໃດ
ເວົ້າແບບໃດແບບ
ເນາະ.
ແລ້ວເຮົາວ່າ ເຫັນບໍ່ເຮົາເວົ້ານະ?
ແມ່ນໆ.
ໂອ້ຍ ວ່າບອຍມາຫາກູນະ ວ່າດຽວນີ້ນະ ກູຊິໃຫ້ມັນຊຸບອັນມືໃສ່ກອງແກ້ວນີ້ ໃຫ້ມັນດຶງວ່າ ຄັນວ່າມັນດຶງອອກນະ ເວົ້າເຮົານະວ່າ ເຈົ້າມີໝານ້ອຍ ເປັນຫຍັງເຈົ້າບໍ່ປ່ອຍໄປນຳເມຍເຈົ້າ? ໂອ້ຍ ມັນໝານ້ອຍ ມັນບໍ່ແມ່ນນຳເມຍ. ເອີ
ແມ່ນໆ ຄວາມພໍ່ຕູ້.
ເປັນຫຍັງເຈົ້າບໍ່ຂັດເຊີງໝານ້ອຍນັ້ນ ໝາອັນ ຫວ່ານໝາອັນນ້ອຍຂັດເຊີງ ໃຜເວົ້າແບບນັ້ນ ໝໍໃດ ພໍ່ມັນບໍ່ພາເວົ້າ ຫຼືວ່າແມ່ມັນ?
ແມ່ນ.
ໝານ້ອຍມັນກໍຕ່າງຫາກ
ເອົາແລ້ວ
ຂັດເຊີງມັນຕ່າງຫາກ ໄປໂລດ
ແລ້ວບາດນີ້
ຖຽງຈາກກ້ອນ.
ເອົາແລ້ວ.
ເອົາແລ້ວ.
ສຸດທ້າຍມັນເປັນຫວ່ານອັນ ບໍ່ແມ່ນຫວ່ານໝານ້ອຍ ຫວ່ານຂັດເຊີງ ຫວ່ານອຶ່ງຂອງອັນນັ້ນ.
ເອີ
ມັນບໍ່ຈັກແລ້ວເວົ້າໄປ.
ແມ່ນ.
ຢາກໃຫ້ຄູ່ນີ້ຄາກະເດ້ ຄາກະເດ້ບໍ່?
ໂອ້ຍ
ບໍ່ເຊື່ອຢ່າລົບຫຼູ່ວ່າ.
ແມ່ນ ບໍ່ເຊື່ອຢ່າລົບຫຼູ່.
ເວົ້າທີ່ຄຸຍດອກ ເຮົາ เฮาน่ะมันก็เนาะ เมยนั่นอุ้มลูกลงไปโลด คันฮู้จักว่านั่น ก็ลูกใช่มันก็ มันไปโลด
ขัดมันไว้ ขัดมันยัง
ตอนนี้เนาะ อย่างนี้แหละเขา คันว่ามันเชิงข่อยน่ะฮู้จักแล้ว
โอ้
มันสิเว้าหยัง คันไผบ่เชื่อไปโลดเถียงนั่น สิท้าให้เบิ่ง
แม่นๆ
บ่ท้า เชื่อ เชื่อ มันสิเป็นโทษ ท้าใจของแก้วนะเด้นี่นะ ยกเบิ่งโลด เฮาสิบ่เอาออก คันบ่เสียเงินเฮา ทับมันก็ตายแล้วบักนั้น เอาโลด
ทับของแก้ว
ทับของแก้ว
ตายแล้วหมอนั่นเรียบร้อยแล้ว
เอ้า คือเป็นแนวนั้น
แก้วบาดมือ
จะเป็นไงแล้ว เฮาสิท้าเบิ่ง ไผอยากลองเลยไปโลด เฮาบ่ฮับได้ตาย
ลองบ่
คือกันกับเฮา
นี่เลย ไผกล้า
บ่ตู้จาน
กล้าท้า
บ่เฒ่า
บ่แม่นแก้ว
ผู้ใดสิกล้าลองเนี่ย ผู้ใดก็มีแต่ค่า